การนี้ฝังขังระเบิดมาลูกเนี่ย
เดี๋ยวนี้มันสายแล้วมามาเสียเลยเดี๋ยวใกล้กว่า
จะรอฉีดฉีดฉีดทางซอยแปดได้ป่าวได้ไหมเข้าได้ไหมฉีดเข้ามา
อันนี้มันใกล้บ้านเรือน
จะได้เข้าสองทางทางนู้นด้วย
แจ้งสองศูนย์เข้าได้ครับพี่ครับเข้าได้ครับฝั่งนี้เข้าได้อยู่ฉีดฉีดได้ครับฉีดจากฝั่งนี้ก็ได้ครับ
ก็ประชาสัมพันธ์ดับเพลิงหน่อยได้ไหมว่าฉีดมาจากด้านนู้นทางนี้เดี๋ยวมันจะอันตรายมากกว่าด้านนี้ด้านนู้น
เดี๋ยวนี้มันสายแล้วมามาเสียเลยเดี๋ยวใกล้กว่า
จะรอฉีดฉีดฉีดทางซอยแปดได้ป่าวได้ไหมเข้าได้ไหมฉีดเข้ามา
อันนี้มันใกล้บ้านเรือน
จะได้เข้าสองทางทางนู้นด้วย
แจ้งสองศูนย์เข้าได้ครับพี่เข้าเข้าได้ครับฝั่งนี้เข้าได้อยู่ฉีดฉีดได้ครับฉีดจากฝั่งนี้ก็ได้ครับ
ก็ประชาสัมพันธ์ดับเพลิงหน่อยได้ไหมว่าฉีดมาจากด้านนู้นทางนี้เดี๋ยวมันจะอันตรายมากกว่าด้านนี้ด้านนู้น